ข้อ3นะคะ บริษัทผู้ผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปบริษัทหนึ่ง ผลิตเสื้อ4แบบ แต่ละแบบมี6สี และมีขนาดต่างกัน3ขนาด ถ้าจะจัดเข้าตู้โชว์หน้าร้านให้ครบทุกแบบ ทุกสีและทุกขนาด จะต้องใช้เสื้อทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ข้อนี้เขาก็ให้มาแล้วนะคะว่า เสื้อเนี่ยมี4แบบ แต่ละแบบยังมี6สี และแต่ละสียังมีขนาดกัน3ขนาด ถูกไหมคะ เขาถามว่าต้องใช้เสื้อทั้งหมดกี่ตัวนะคะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะ ให้มาครบทุกอย่างแล้วนะคะ ถามจำนวนเสื้อทั้งหมด ก็คือจำนวนวิธีทั้งหมดที่แตกต่างกันนั่นเอง ถูกไหมคะ ก็เขียนเลยค่ะตรงนี้ว่า บริษัทนะคะ ผลิตเสื้อทั้งหมดกี่แบบคะ ต้องดูก่อนว่าอันไหนคือ ส่วนที่มันใหญ่ที่สุด แล้วก็ค่อยๆย่อยลงไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ บริษัทผลิตเสื้อ อันนี้คือใหญ่ที่สุดใช่ไหมคะ 4แบบ บริษัทผลิตเสื้อทั้งหมด 4แบบนั่นเอง ย่อยลงไปอีกก็คือแต่ละแบบมี6สีนั่นเอง แต่ละแบบ มี6สีถูกไหมคะ ได้ไงต่อคะ และมีขนาดต่างกัน3ขนาดเนี่ย มันหมายความว่า แต่ละสีเนี่ยมีขนาดต่างกัน3ขนาดนั่นเอง นะคะ ก็เขียนเลยว่า แต่ละสี นะคะ มีขนาดต่างกัน3ขนาด เพราะฉะนั้นนะคะ จะต้องจัดเสื้อทั้งหมดเข้าตู้โชว์ ต้องใช้เสื้อทั้งหมดกี่ตัวคะ ก็คือเอาจำนวนแบบคูณจำนวนสี แล้วก็คูณจำนวนขนาดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ สามารถสรุปคำตอบตรงนี้ได้เลยว่า จะต้องนะคะ ตรงนี้ก็ลอกคำถามเข้ามาเลยค่ะ นะคะ มาสรุปคำตอบจะต้องจัดเสื้อ ทั้งหมดนะคะ เข้าตู้โชว์ ถูกไหมคะ จะต้องใช้เสื้อทั้งหมด นะคะ ทั้งหมด คือ เท่าไหร่คะก็คือเอาจำนวนแบบคูณจำนวนสีและก็คูณจำนวนขนาดนั่นเองก็คือเอาสีไปคูณ6และคูณ3นั่นเอง ได้เท่าไหร่คะ4 6 24 24คูณ3ได้ คำตอบข้อนี้คือ72ตัวนั่นเองนะคะ ตรงนี้มายังไงคะค่อยๆมาดูก่อนแล้วกันนะคะ ข้อนี้เขาบอกมาแล้วนะคะบอกมาทั้งหมดเลยว่า มีเสื้ออยู่4แบบนะและแต่ละแบบมี6สีแต่ละสียังมี อีก3ขนาดถูกไหมคะ ถามว่า จะมีเสื้อทั้งหมดกี่ตัวที่จะจัดเข้าตู้โชว์ไอ้จัดเข้าตู้โชว์ให้ครบทุกแบบทุกสีทุกขนาดก็คือถาม จำนวนเสื้อทั้งหมดนั่นแหละค่ะถูกไหมคะ ว่ามันมีกี่ตัว ก็เขียนตรงนี้ออกมาเลยค่ะว่า มีเสื้อทั้งหมด4แบบ แต่ละแบบมี6สีแต่ละสียังมีอีก3ขนาดถูกไหมคะ ง่ายๆเลยนะคะก็คือการคำนวณก็คือเอา4ไปคูณ6และคูณ3คือจำนวนเสื้อทั้งหมด ตัวเลข4ตรงนี้คืออะไรนะคะ4ตัวแรกคือแบบถูกไหมคะ4ตรงนี้คือแบบ6ตรงนี้คืออะไรคะคือสี3ตรงนี้คือ ขนาดนั่นเอง คือจำนวนเสื้อทั้งหมดเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วค่ะเพราะว่า แต่ละแบบเนี่ยมี4แบบก็แตกต่างกันถูกไหมคะสีแต่ละสีมี6สีก็แตกต่างกันอยู่แล้ว และขนาดแต่ละขนาดก็3ขนาดแตกต่างกัน เพราะฉะนั้น จำนวนวิธีทั้งหมดหรือจำนวนเสื้อทั้งหมดเนี่ยก็คือ เอาแต่ละวิธีมาคูณกันนั่นเองก็ได้คำตอบออกมาถูกไหมคะ ก็เป็น4คูณ6คูณ3หรือ72ตัวนั่นเอง แต่ทีนี้ถ้าใครยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันจะใช่หรือเปล่าถ้าเอามาคูณกันเฉยๆ ยังไม่แน่ใจว่าคำตอบมันจะ72อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ลองมาวาดรูปตรงนี้ดูนะคะ วาดแผนภาพก็ได้ค่ะ เขาบอกว่าเสื้อมี4แบบใช่ไหมคะ เสื้อมี4แบบก็ลองวาดแผนภาพดูนะคะ สมมุติเป็น เอาแบบคำว่าแบบใช่ไหมคะก็ต้องเป็นแบบ1มีแบบ1แบบ2แบบ3แล้วก็แบบ4ถูกไหมคะ และแต่ละแบบยังมี6สีเพราะฉะนั้นแบบที่1ก็มี6สีก็โยงไปกี่เส้นคะโยงไป6เพราะฉะนั้นก็เป็น1 2 3 4 5 6นั่นเอง แบบที่2ก็1 2 3 4 5 6แบบที่3ก็กี่สีคะ6สีก็โยงไป1 2 3 4 5 6สีก็เช่นเดียวกันค่ะ1 2 3 4 5 6แต่อย่างนี้เห็นไหมคะ มันเริ่มเยอะขึ้นแล้วมันก็ นะคะ ต้องใช้กระดาษแผ่นใหญ่ๆนั่นเองนะคะ คือถ้าวิธีมันเริ่มเยอะขึ้นเนี่ย เวลาเราวาดแผนภาพมันจะไม่สะดวกแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามันผิดพลาดได้ง่ายนะคะ ถ้าลืมวาดไปเส้นใดเส้นหนึ่งเนี่ยคำตอบจะผิดเลย ถูกไหมคะ อันนี้คือจำนวนสีนะคะ มีอยู่6สีนั่นเอง แต่ละสีก็มี3ขนาดที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น อย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องแต่ละเส้นของอันเนี้ยโยงไปได้อีกเท่าไหร่คะ โยงไปอีก3อันนี้ก็โยงไปอีก3เห็นไหมคะ คืออย่างเงี้ยมันก็ไปเรื่อยๆละ คือแต่ละเส้นของตรงเนี้ยโยงไปอีก3ถูกไหมคะ ก็คือ3ขนาดที่แตกต่างกัน พอโยงไปเรื่อยอย่างเงี้ย จำนวนวิธีทั้งหมดจริงๆเนี่ยก็คือ แบบใช่ไหมคะจำนวนแบบคูณด้วยจำนวนสี ตรงนี้มี4แบบ มีกี่สีคะ มี6สี แล้วก็คูณด้วยจำนวนขนาดก็คือ3นั่นเอง เพราะฉะนั้น คำตอบที่ออกมามันจะเป็น4คูณ6คูณ3นั่นเอง ก็คือการถ้าเราเขียนแผนภาพทั้งหมดออกมาแล้วเนี่ย เรามันนั่งนับ มันนับเลยว่ามีกี่วิธี มันจะเท่ากันเลยค่ะ กับการที่เราเอาอันแรกเนี่ยที่มี4วิธีเนี่ยมาคูณด้วยแต่ละอันที่มันโยงไป ถูกไหมคะ แล้วก็เอาแต่ละอันที่โยงไป มาคูณอีก ก็คือเอา4คูณ6คูณ3คือมันจะเท่ากันเลยค่ะ กับการที่เรามานั่งนับกับการเอามาคูณกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้คิดง่ายๆ คิดเร็วๆเลยนะคะ ก็สรุปคำตอบได้นะคะว่า จะต้องใช้เสื้อทั้งหมดนะคะ เท่ากับ4คูณ6คูณ3ก็คือ 72 ตัวนั่นเองนะคะ